เจริญสุขเจริญธรรม ท่านผู้อำนวยการเจ้าวพล บริรัตนวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียน Nakdeeanusorn พร้อมด้วย ท่านรองผู้อำนวยการคณะคุณครู ตลอดจนทั้ง ผู้ปกครองและนักเรียน โรงเรียนนาคดี ทุกคนทุกท่าน ในวันนี้ ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ของเราชาวพุทธ นั่นก็คือเป็นวันมาฆบูชา วันมาฆบูชามีความสำคัญอย่างไรต่อเราชาวพุทธ และเราชาวพุทธจะต้องทำหน้าที่อะไรบ้าง เนื่องในวันสำคัญเช่นนี้มาถึง ก่อนที่จะกล่าวถึงหน้าที่ ของเราชาวพุทธ ก็จะกล่าวถึงวันสำคัญ นะของวันมาฆบูชา ให้เราทั้งหลายได้รับฟัง และทำความเข้าใจ วันมาฆบูชานั้น ตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน3เป็นวันสำคัญ ต่อเราชาวพุทธ ซึ่งมีความสำคัญ นะอยู่ด้วยกันสองอย่าง หนึ่งเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งถือว่าเป็นหลักหัวใจของพระพุทธศาสนา ประการที่สอง เป็นวันที่พระองค์ทรง แสดงธรรม เรียกว่าปลงอายุสังขาร การปลงอายุสังขารก็หมายความว่า ต่อแต่นี้ไปอีก3 เดือน เราจะปรินิพพาน ซึ่ง ตั้งแต่เดือนมาฆบูชาเดือน3นับไปอีก3 เดือนก็จะเป็นวันวิสาขบูชาเป็นขึ้น15ค่ำเดือน6นั่นคือเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพาน นี่คือความสำคัญของวันมาฆบูชา มีหลักใหญ่ๆอยู่ด้วยกัน2 อย่าง แต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ วันมาฆบูชานี้ เป็นวันอัศจรรย์ เป็นวันอัศจรรย์คือเป็นวัน ที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นด้วยกัน4 ประการ เหตุการณ์สำคัญ4ประการนี้เราเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่า วันจาตุรงคสันนิบาต ซึ่งมีความสำคัญ4ประการเป็นวันอัศจรรย์ของเราชาวพุทธ ประการที่1เป็นวันที่พระ สัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรง แสดงธรรมซึ่งเรียกว่าโอวาทิปาติโมกข์โอวาทปาติโมกข์ แก่พระภิกษุสงฆ์ จำนวน 1,250 รูป ประการที่สอง พระภิกษุสงฆ์รูปทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือเป็นพระอรหันต์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ทรงอุปสมบทให้ ประการที่สามเป็นวันมาฆบูชา คือวันขึ้น15 ค่ำ เดือน3ประการที่สี่พระภิกษุสงฆ์เหล่านั้น มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมายณวัดเวรุวัน มหาวิหาร กรุงราชคฤห์ แคว้นมคธ วัดเวรุวันนี้เป็นวัดที่พระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้สร้างถวายพระพุทธเจ้า เป็นวัดแรกในโลก และพระองค์ก็ได้ใช้วัดนี้แสดงธรรม ซึ่งเราเรียกกันว่าโอวาทปาติโมกข์ ในวันมาฆบูชาเป็นขึ้น15 ค่ำเดือน3นี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นพระอรหันต์จำนวน 1,250 รูป หลักสำคัญที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์นี้ เราเรียกกันว่าหัวใจของพุทธศาสนา มีหลักสำคัญอยู่ด้วยกันก็คือ 1. สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง 2. กุศลสูปสัมปทา การบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อม 3. สจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ผ่องใส สามอย่างนี้เราเรียกว่า หัวใจของพุทธศาสนา ซึ่งเป็นหลักธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงในวันมาฆบูชา ต่อเราบรรดาพระภิกษุสงฆ์จำนวน 1,250 รูป ซึ่งในหลักการแสดงธรรมนี้ถ้าว่าโดยย่อก็คือศีล นะศีลก็คือ การไม่ทำบาปทั้งปวงนี่แหละ การไม่ทำบาปทั้งปวงก็หมายความว่าคนเราถ้ามีศีล ก็จะ สามารถ ละบาปได้ สองสมาธิ สมาธิก็คือการบำเพ็ญกุศล หรือการทำกุศลทำบุญกุศลนี่แหละ ให้ถึงพร้อม สามปัญญา ก็เข้าในหลักของ การชำระจิตของตนให้ผ่องใส ก็คือวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าเราปฏิบัติธรรมด้วยศีลสมาธิปัญญาแล้ว ก็จะเกิดเป็นบุญเป็นกุศลพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมหลักเหล่านี้ ในวันมาฆบูชา ต่อหน้าเหล่าบรรดาพระภิกษุสงฆ์จำนวน 1,250 รูป ซึ่งเป็นวัด ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรม เหล่าบรรดาพระภิกษุสงฆ์เหล่านั้น เมื่อได้ฟังธรรมแล้วก็เกิด ความปิติ ยินดีเป็นอย่างยิ่ง และสิ่งสำคัญก็คือหลังจากแสดงธรรม ตรงนี้เสร็จสิ้นจบลงพระพุทธเจ้าก็ทรงแสดง ธรรมที่เรียกว่าปลงมาอายุสังขาร ปลงอายุสังขารก็ได้แสดงธรรมต่อหน้าเหล่าพระภิกษุสงฆ์เหล่านั้นว่าต่อแต่นี้ไป อีก3 เดือน เราจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน นั่นก็คือวันวิสาขบูชานั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญของวันมาฆบูชา เมื่อวันมาฆบูชามาถึง หน้าที่ของเราชาวพุทธ เราชาวพุทธจะต้องทำหน้าที่อะไรบ้าง หน้าที่ของเราชาวพุทธประการที่หนึ่งวันมาฆบูชาได้เวียนมาบรรจบครบวาระนี้ อันดับแรกเบื้องต้น เราก็ทำบุญตักบาตร ทำบุญตักบาตรที่วัดหรือที่บ้าน ที่พระสงฆ์ ได้มาโปรดเรา การทำบุญตักบาตรนี้ถือว่าเป็นการให้ทาน แก่ผู้มีศีล อานิสงส์ย่อมเกิดแก่ผู้ให้เป็นอย่างยิ่ง หน้าที่ของเราชาวพุทธประการที่สอง ก็คือถือศีลปฏิบัติธรรม นุ่งขาวห่มขาวชำระจิตของตนให้ผ่องใส หน้าที่ของเราชาวพุทธประการที่สามในวันมาฆบูชาก็คือ ร่วมกันประกอบพิธีเวียนเทียน เพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวันมาฆบูชา ประการที่สี่ประการสุดท้ายหน้าที่ของเราก็คือ ช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้พระพุทธศาสนานั้น เจริญมั่นคงรุ่งเรือง สืบต่อไปตราบนานแสนนาน นี่คือสาระและวันสำคัญของวันมาฆบูชา ที่ อาตมาภาพ ได้ สาธยายให้ท่านทั้งหลายได้ฟังวันนี้ ก็เพื่อเป็นข้อคิด ว่าเราชาวพุทธ ซึ่งเป็นชาวพุทธที่แท้ ชาวพุทธที่ดี ชาวพุทธที่ประเสริฐ จะต้องทำหน้าที่อะไรบ้าง เพราะปัจจุบันนี้วันสำคัญมาถึงแต่ละครั้ง เราชาวพุทธจะลืมหน้าที่กัน ลืมหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติลืมหน้าที่ที่จะต้องทำให้ศาสนาพุทธของเรานั้น เริ่มเสื่อมถอยลง นั่นก็เพราะว่า พุทธบริษัททั้งสี่ ต่างลืมหน้าที่กันถ้าเราทำหน้าที่กันทุกฝ่ายให้สมบูรณ์แล้ว พระพุทธศาสนาของเราก็จะอายุยืน มั่นคง สืบต่อไปตราบนานแสนนาน เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ อาตมาภาพ ก็ได้บรรยายสาธยายธรรมว่าด้วยเรื่องวันมาฆบูชา สาระเนื้อหาและความสำคัญให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟัง ก็เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเป็นอานิสงส์เป็นข้อปฏิบัติ ให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตในหน้าที่ในการงานของเราสืบต่อไป โอกาสนี้เชื่อเหลือเกินว่าวันมาฆบูชาเวียนมาบรรจบครบถึง อีกก็คือวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ เราชาวพุทธทั้งหลาย ก็คงจะทำหน้าที่ของชาวพุทธที่ดี ชาวพุทธที่แท้ ชาวพุทธที่ประเสริฐ ให้บังเกิดมีแก่ตัวเรา และสืบทอดรักษา วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนี้เอาไว้ตราบนานแสนนาน โอกาสณท้ายที่สุดนี้ อาตมาภาพ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลจักรวาล จงมาช่วยดลบันดาลประทานพร ให้ท่านผู้อำนวยการ ท่านชวพล บริรัตนวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน Nakdeeanusorn ท่านรอง ผู้อำนวยการ คณะคุณครูท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกคนทุกท่าน จงประสบพบแต่ความสุขและความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดก็อย่าได้ข้องขัดในสิ่งที่พึงประสงค์ ขอให้สมเจตจำนงในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนา ปราศจากทุกข์ปราศจากโศก ปราศจากโรคปราศจากภัย ปราศจากเคราะห์กรรมเสนียดจันไร สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายอย่าได้เกิดมี ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วจากบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตการเบื้องหน้านู้น จงทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร